สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤดาเสพมงคลเลิศแล้วก็
ส้มโอค่ะ
ครับผมฮะตอนนี้เป็นตอนที่ 7 แล้วครับน้องส้มโอนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยพี่ใหญ่เตรียม
ใช่แล้วค่ะ
Lens มาเพียบเลยนะฮะ
เนี่ยค่ะเยอะแยะมากเลยค่ะพี่ใหญ่ Lens แต่ละแบบนี้คือใช้งานยังไงอะคะแล้วเนี่ย
ครับผมคือปกติในเวลาที่เราซื้อกล้อง X-A2 มาเนี่ยนะฮะมันจะมี
ค่ะ
Lens ที่เป็น 16-50 ติดมาให้นะครับตัวของน้องส้มโอก็เหมือนกันก็จะเป็น
อ๋อแบบนี้ ค่ะ
Lens 16-50 ทีนี้เนี่ยสงสัยไหมครับส้มโอว่าข้างหน้า Lens เนี่ยมันเขียนอะไรเยอะแยะ
ใช่ค่ะเนี่ยมีตัวเลขทั้งนั้นเลยใช่ค่ะ
นะฮะตัวเลขทำไมมันเยอะจังนะฮะ อย่างแรกเนี่ยตัว 16-50 เนี่ยนะครับถามว่ามันบอกอะไร 16-50 เนี่ยมันเป็นทางยาวโฟกัสซึ่งกล้อง X-A2 เนี่ยจะคูณทางยาวโฟกัสด้วย
อืม
1.5 เพราะฉะนั้นตัวเลขที่บอกอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับตัวเลขอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องเอา
อืม ค่ะ
1.5 คูณไปนั่นคือทางยาวโฟกัสจริงๆที่เราจะได้นะครับแต่ทีนี้ 16-50 เนี่ยสังเกตว่ามันเป็นเลข 2 ตัวก็คือตั้งแต่
ค่ะ
16 ถึง 50 มิล
ค่ะ
นะครับน้องส้มโอเคยได้ยินคำว่า Lens ซูมไหม
เคยได้ยินค่ะ
นะฮะ Lens ซูมมันคืออะไร
Lens ซูม ส้มโอไม่ทราบนะแต่รู้สึกว่าคือที่ปรับเข้าใกล้อ่อกไกลอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช นะฮะก็คือถ้า Lens ที่มันมีทางยาวโฟกัส2ค่าเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็น
ค่ะ
Lens ซูม
อ๋อ
มันจะไม่เหมือนกับที่คนทั่วไปเข้าใจว่า Lens ซูมคือ Lens ที่มันกระบอกยาวๆทางยาวโฟกัสสูงๆหรือดึงเข้ามาใกล้ๆอันนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งประเภทของ
ค่ะ ค่ะ
Lens ซูมนะฮะแต่ Lens ซูมแบบนี้เนี่ยเราก็เรียก
อืม
Lens ซูมเหมือนกันอันนี้จะเป็น
ค่ะ
Lens normal zoom นะฮะตัว 16 ถึง 50 เนี่ยตัวเลขทางยาวโฟกัสมันจะบอกเราว่าองศาการภาพเราเก็บได้มากน้อยแค่ไหน
อ
ยิ่งตัวเลืขยิ่งน้อยนะครับ
ม ค่ะ
องศาการภาพมันจะยิ่งกว้าง
เหมือนที่เขาบอกเรียก Lens วายนี่ก็คือแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ นะครับก็คือแบบนี้นะฮะส่วนถ้าทางยาวโฟกัสมันตัวเลขเยอะขึ้นอย่างพวก200 มิล300
อ๋อ ค่ะ
มิล อันนั้นจะเป็น telephoto ก็คือดึงเข้ามาได้ใกล้เพราะฉะนั้นยิ่งตัวเลขยิ่งเยอะก็คือยิ่งดึงเข้ามาใกล้ตัวเลขยิ่งน้อยองศาการภาพก็จะยิ่งกว้างขึ้นนะครับต่อมานะฮะมันจะมีตัวค่า
อืม อ๋อ ก็ ก็กว้าง
f หรือที่เขาเขียน1ต่อเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น1ต่อ 3.5 ถึง 5.6 บอกอะไรเราบอกว่าค่า
ค่ะ
f number หรือว่ารูรับแสงของเราเนี่ยนะครับรูรับแสงกว้างสุดเนี่ยเปิดได้ที่ 3.5 นะฮะแต่ถ้ามันเป็น2ค่าแบบนี้
ค่ะ
มันเป็น Lens ซูม เพราะฉะนั้นที่ 16 มิลคือที่ไวสุดของ Lens ตัวนั้นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นค่า 3.5 แต่ถ้าน้องส้มซูมเข้าไปนะครับ
อืม
ซูมสุดเข้าไปเสร็จเนี่ย
ค่ะ
มันจะกลายเป็นค่า f
อ๋อ
5.6 f สูงสุดที่จะเปิดได้สังเกตว่ารูแสงหายไปเยอะเลย
อื
นะฮะก็คือความสว่างเนี่ยมัน
ม จะน้อยลงใช่ไหมคะ
ใช่มันจะน้อยลงนะฮะ แต่ว่าพี่ใหญ่มีอย่างนี้นะครับ มันจะมี Lens ประเภทแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น Lens ซูมเหมือนกัน นะฮะ
อา
ก็คืออย่าง Lens ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Lens 50 ถึง 140
โอ้โฮ
นะครับ แต่ว่าค่ารูรับแสงของเขาเนี่ยนะฮะ ถ้าดูที่ข้างหน้าเนี่ย รูรับแสงมันจะเขียนแค่ 2.8 เท่านั้นเอง เลขเดียวเลย
ค่ะ
เลขเดียวหมายความว่าอะไร หมายความว่าไม่ว่าเราจะซูมอยู่ที่ 50 มิล
ค่ะ
หรือ 140 มิล
อา
รูรับแสงกว้างสุดที่เราเปิดได้ก็คือ 2.8 หรือที่เรียกว่าเป็น Lens 2.8 ตลอดช่วง
อื
นะฮะซึ่ง
ม
Lens พวกนี้เนี่ยข้อดีคือคุณภาพ Lens มันดีมาก มันสว่าง แล้วก็ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ทางยาวโฟกัสเท่าไหร่ เราก็ใช้ค่ารูแสงกว้างสุดได้ตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ตัว Lens พวกที่เป็นค่า f constant หรือว่าค่า f ตลอดช่วงเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึง
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Lens ของเขาแต่ว่าสังเกตนะว่า Lens ฟูจิเนี่ยมันจะมีนามสกุลยาวเหยียดเลยน้องส้ม
เนี่ย
นะฮะ
จะมีใช่ไหมคะ
ใช่นะครับมันจะมี Nano GI นะฮะ Nano GI เนี่ยจะเป็นการเคลือบผิว
ค่ะ
Lens ของ
อืม
ฟูจิเขา นะครับก็จะ
ช่วยให้อะไรเหรอคะ
ช่วยให้ลดแสงสะท้อนภายในตัว Lens คือเวลาที่แสงมันวิ่งผ่านตัว Lens เข้ามา
ค่ะ
นะฮะ ด้วยตัว Lens เนี่ยมันมีกระจกข้างในเป็นชิ้นๆๆๆซ้อนกัน บางทีแสงเนี่ยมันจะสะท้อนกันเอง
อ๋อ
นะฮะ แล้วมันก็จะเกิด ghost เกิด flare ก็จะทำให้คุณภาพของภาพเนี่ยมันลดลง
อืม
การเคลือบผิวพวกนี้ก็จะทำให้แสงเนี่ยมันวิ่งผ่านไปแล้วมันผ่านไปเลยจริงๆ
อื
คือมันไม่เด้งกลับมานะฮะ
มไม่อ๋อไม่สะท้อนอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ coating ของตัว Lens ส่วน Lens ของเขาเนี่ยมันจะมีเป็นตัว XF นะฮะ XF เนี่ยจะเป็นซีรีส์
ค่ะ
Lens ของ Fuji
อืม
นะครับ คือถ้าเป็น Lens XF เนี่ยจะเป็น Lens ที่ เรียกว่าคุณภาพดีหน่อยนะฮะ เกรดกลางขึ้นไปถึงเกรดท็อปของ Fuji
อ๋อ
แต่ถ้าเป็น Lens ที่ ลด cost ลงมานิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น Lens รหัส XC นะฮะ
ก็จะเป็นเหมือน Lens ตรงนี้อ๋อ
อย่างตรงเนี้ยนะครับใช่นะฮะ มันก็จะเป็น Lens เขียนว่า XC
อ๋อ
นะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น Lens ที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้น แต่ถ้าจริงจังมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์
อ๋อ
XF
อื
นะครับต่อมานะฮะ
ม
มันจะมีตัว R เห็นไหมครับ ตัว R ตรงนี้
ค่ะเนี่ย
นะฮะ R ตัวนี้เนี่ยย่อมาจากคำว่า ring ring ก็คือถ้า Lens ที่มันมีตัว R มาด้วย มันจะมีแหวนปรับรูรับแสง
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่น้องส้มซื้อ
ม
Lens นะฮะข้างกล่องเขียนว่าตัว
ค่ะ
R เมื่อไหร่เนี่ยเรารู้ได้เลยว่า Lens ตัวนี้
มีตัวปรับ
ใช่จะมีแหวนปรับรูรับแสง
อ๋อ
นะฮะแล้วก็จะมี LM
ค่ะ
นะฮะ LM เนี่ยจะเป็น linear motor จะเป็นมอเตอร์สำหรับขับเคลื่อนชิ้น Lens เวลาที่มันโฟกัสภาพ นะครับ
อืม
linear motor เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันเงียบแล้วก็เร็ว เพราะฉะนั้นถ้า
อืม
Lens ที่มันมี linear motor
ค่ะ
เวลาที่โฟกัสภาพเนี่ยมันจะโฟกัสเร็วมากขึ้นนะฮะกว่า
อ๋อ
Lens ปกติ แล้วก็เงียบเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยเสียงของมอเตอร์ในตัว Lens ก็จะไม่รบกวนวิดีโอของเรา นะฮะแล้วก็นอกจากนั้นมีอะไรอีก
อ๋อ มีนี่เลย
OIS
OIS
นะครับ OIS เนี่ยจะเป็น
ค่ะ
Optical Image Stabilizer ก็คือจะเป็นกันสั่น นะฮะเอาไว้เวลาที่เราถือถ่ายภาพเนี่ยบางทีมือเราสั่นไหว
อืมกันสั่น เพราะ น้ำหนักเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่น้ำหนักเยอะนะฮะก็
อ๋อ
OIS ก็จะย่อมาจากระบบกันสั่นของตัวฟูจิเขา
อ๋อ คือต่อให้มือเราสั่นนิดนึงภาพก็จะยังไม่
ใช่ก็ยังภาพคมชัดอยู่
อ๋อ
นะฮะ กับตัวนี้ WR
ตอนนี้คือ WR
WR เนี่ยจะย่อมาจาก Weather Resistant นะครับ ก็จะเป็นการกันละอองน้ำแล้วก็กันฝุ่น ถ้าเป็น Lens ที่มันมี
อืม
WR ห้อยท้ายมาเนี่ยนะครับ Lens ตัวนี้จะมีซีลกันน้ำกันฝุ่น
ค่ะ
ก็เรียกว่าใช้งานแบบสมบุกสมบันได้นะครับ
อืม
เผื่อน้องส้มจะเข้าป่า
<laughs> ใช่
บุกน้ำลุยไฟอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ไหม
ก็สามารถที่จะใช้
สมบุกสมบันได้
เจ้า Lens พวกนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นรหัสของโค้ด Lens นะครับ
อ๋อ
ไม่ยากเนาะแต่ดูยาวๆ
ก็ส้มอต้องพยายามทำความเข้าใจอีกสักพักเลยล่ะค่ะ
ใช่นะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยหลักๆ
เนาะ
ก็เราจะดูแค่ทางยาวโฟกัสว่า Lens ตัวนี้ทางยาวโฟกัสเท่าไหร่ ถ้าเลขน้อยองศาการรับภาพก็จะกว้าง
อืม กว้าง
นะฮะถ้าเลขเยอะก็จะดึงเข้ามาได้ใกล้ขึ้น
หนึ่งได้อ๋อ
นะครับ กับค่า f นะฮะค่า
ค่ะ
f number เนี่ยเลขยิ่งน้อยยิ่งดี นะฮะแต่เลขยิ่งน้อยก็ยิ่งแพงเนาะ
อืม ใช่
<laughs> นะครับ แล้วก็มาดูพวกนามสกุลห้อยท้ายทั้งหลายแหละ
ค่ะว่า
นะฮะ
W ก็คือลิงใช่ไหมคะแล้วก็มีเป็น R อ๋อ R เป็นลิงโอเค
ใช่เป็นตัว R ตัว R จะเป็น ring นะครับ นะฮะ WR จะเป็น weather resistant
อ๋อค่ะ
แล้วก็ OIS ก็จะมีการสั่น
อ๋อ
นะฮะ ก็จะประมาณนี้ แต่นอกจาก Lens พวกของ Fuji เอง คือ Lens Fujinon เองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กล้อง XA2 ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ Lens ค่ายอื่นได้ด้วยนะ
อืม
คือเราสามารถที่จะเอา Lens นอกค่ายนะครับ
ค่ะ
มาใช้กับกล้องตัวนี้ได้โดยการต่อผ่าน Lens Adapter ซึ่งของ Fuji เองเนี่ยก็มี
อืม
Lens Adapter ที่เป็น M mount เอาพวก Leica M เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มาใส่กับกล้องตัวนี้ได้ หรือจะมี Lens พวกกล้อง DSLR น้องส้มก็สามารถที่จะเอามาใส่กับตัวนี้ได้แต่ว่าเวลาที่ต่อผ่าน
อ๋อ
Adapter มันจะเป็น manual focus นะฮะน้องส้มจะต้องหมุนโฟกัสเองนะครับ
อืม
ซึ่งการใช้งานของมันเนี่ยก็เวลาที่เราจะใช้งานนะครับ น้องส้มจะต้องเข้าไปตั้งค่าที่ตัวเมนูนะฮะแล้วก็เป็น
ค่ะ กล้องสาม
รูปกล้องเบอร์ 3 นะครับ
ค่ะ
ตั้งเป็น shoot without lens นะฮะอันนี้ นะครับให้มันเป็น on ก่อน
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราต่อผ่านอะแดปเตอร์แล้วไม่มี
ค่ะ
shoot without lens on กล้องจะกดชัตเตอร์ไม่ลง
อ๋อ
นะครับ ก็ตั้งเป็น shoot without lens ให้มัน
ต้องออน
on เอาไว้กับ
ค่ะ
สังเกตว่ามันจะมีเมนูเป็น
ตัวนี้
Mount Adapter Setting
ค่ะ
ก็คือเราตั้งได้ว่า Lens ที่เราใช้เนี่ยมันทางยาวโฟกัสเท่าไหร่
อืม
นะครับคือเราสามารถจะปรับตั้งค่าบอกกล้องว่าตอนนี้ Lens ที่เราใช้มันทางยาวโฟกัสเท่าไหร่เพราะว่ากล้องกับ Lens จะไม่คุยกันผ่าน Adapter คือเราถ่ายภาพได้แต่กล้องกับ
อืม
Lens ไม่คุยกัน
อ๋อแต่เราต้องมาตั้งค่าของเราก่อนใช่ไหมคะ
ใช่นะครับก็คือเราก็มาตั้งค่าทางยาวโฟกัสตรงนี้นะครับว่าเราใช้ทางยาวโฟกัสเท่าไหร่นะฮะซึ่งก็จะทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพไปเนี่ยนะครับค่า
อ๋อ
Metadata หรือว่าค่าโปรไฟล์ของภาพเนี่ยมันจะมีทางยาวโฟกัส Lens บอกไว้ด้วย นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการเลือก
อืม
Lens นะครับทีนี้น้องส้มอยากได้ Lens ตัวไหนเอาไปใช้ละ
ส้มโอเคยได้ยินว่า Lens fix เวลาส้มโอเวลาถ่ายภาพช่างภาพเขาจะนี่
ครับผม
Lens fix นะคืออะไรเหรอคะ Lens fix เนี่ย
Lens fix เนี่ยนะฮะก็คือ Lens พวกนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างที่พี่ใหญ่บอกว่า Lens ซูมเนี่ยมันจะมีเลข2ตัวก็คือมี16ถึง 50อย่าง
อ่าใช่
Lens ตัวนี้นะครับแต่ถ้า
ค่ะ
Lens fix เนี่ยมันจะมีเลขค่าเดียวนะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็น
ก็จะเป็นเลขตัวนี้
Lens 35 นะครับก็จะเป็นทางยาวโฟกัส35มิลอย่างเดียวเลยซูมไม่ได้นะฮะถ้าพูดง่ายๆก็ซูมเท้า
อ๋อ อืม อ๋อ
นะครับเวลา เราจะซูมเรา
<laughs> เราก็เดินเข้าออกออกเองอ๋อ
จะต้องเดินเข้าเดินออกเอาเองนะฮะแต่ว่า Lens fix เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าด้วยความที่ว่ามันมีทางยาวโฟกัสเดียว
ค่ะ
การออกแบบ Lens เขาออกแบบให้คมที่สุดที่ทางยาวโฟกัสนั้น เพราะฉะนั้น
อืม
Lens fix จะคมกว่า Lens ซูม
อืมจะคมกว่า
ใช่นะฮะคือต่อให้เป็น Lens ซูมที่ดีที่สุด ก็ยังสู้
ค่ะ
Lens fix ไม่ได้เพราะ Lens fix ออกแบบมาตรงนั้นเลย แต่ซูมเนี่ยมันจะค่าความคมเนี่ยมันจะ
อ๋อ
vary ไป นะฮะก็คือตั้งแต่
อืม
16 ถึง 50 เนี่ยช่วง peak จริงๆอาจจะอยู่ช่วงกลางๆแล้วก็ช่วงต้นกับช่วงปลายเนี่ยความคมของภาพมันจะลดทอนลงไป
ก็ยังสู้ Lens fix ไม่ได้
ใช่ก็ยังสู้ Lens fix ไม่ได้กับอีกอย่างหนึ่งคือน้องส้มลองดูค่า
ค่ะ
f number ของเขานะฮะ
ค่ะ
f number เนี่ยมันจะเป็น 1.4 นะฮะแต่ตัวเนี้ยมันเป็น 3.5 แบบที่พี่ใหญ่บอกก็คือว่าค่า
ค่ะ อืม
f number ยิ่งน้อย
ก็จะยิ่ง
รูรับแสงยิ่งกว้าง
กว้างอืม
Lens ยิ่งสว่างนะฮะมันก็จะทำฉากหลังได้เบลอกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
Lens fix เนี่ยมันจะทำให้ฉากหลังเนี่ยมันหลุดได้มากกว่า Lens ซูม
อ๋อ
นะครับกับดูขนาดนะฮะ Lens fix เนี่ยขนาดมันจะเล็กกว่านั่นคือข้อดีของ
ค่ะ อะฮะ
Lens fix แต่ว่าข้อเสียของ Lens fix ก็คือว่าเราจะต้องเดินเข้า
เราต้องเดินเข้าเดินออกเองอ๋อ
เดินออกเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการเลือก Lens เนาะไม่ยากเนาะ
ไม่ยากเริ่มเข้าใจ
นะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเจ้ากล้อง X-A2 ของเราเนี่ยนะฮะมี
ค่ะ
Lens ให้เลือกใช้เยอะมากนะครับก็อันนี้จะเป็นการใช้ Lens ของกล้อง Fuji X-A2 แล้วก็ Lens Fujinon ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ